คนไทยกำลังจะมีวัคซีนของเราเอง
อืม
ใบยา ใช่ไหมฮะเป็นเอ็ม
ครับ
อาร์ เอ็น เอ เหมือนกัน
เออไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเป็นอะไรฮะ
ใบใบยาเนี่ยเจ๋งมากเลยนะ
เป็นยังไงมันไม่ใช่ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เหรอครับ
เออไม่ใช่
เอาแล้วมันเป็นอะไรฮะใบยา
อันนี้อันนี้เป็นไอ้นั่นน่ะที่เราเรียกว่าเป็น subunit โปรตีน
อ๋อเป็น subunit โปรตีน
เหมือนโนวาแว็กซ์เป๊ะเลย
เป็นมาจากพืช
ฮะเป็นจากจากพืช
จากพืชอ่ะ
ครับคือคือโนวาแว็กซ์เนี่ยนะก็คือเป็น subunit โปรตีนวัคซีนเหมือนกัน
ฮะ
แต่ว่าทำในระบบแมลง
อ่า
ระบบแมลงนะครับซึ่งเรารู้มา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนะไอ้ระบบต้นไม้ใบยานี่เองนะครับก็แบบเดียวกันคือโรงงานผลิตเนี่ยผลิตในใบยา
อืม
แต่ว่าโรงงานนั้นผลิตในระบบแมลงแต่วิธีการกระบวนการที่ใส่เพื่อให้สร้างโปรตีนออกมาเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆฝอยๆนั้น
ครับครับ
นะครับตรงนั้นเองเหมือนกันหมดซึ่งตรงนี้เองเนี่ยสามารถที่จะเท่าที่ทราบใบยาณขณะนี้นะครับผันไปเป็นเจนสอง ซึ่งสู้ได้กับหลายๆสายพันธุ์เลยพร้อมๆกันโดยที่ปรับแต่งได้ง่ายมาก
อืม
อยากจะเอาตัวนี้ใส่เพิ่มอยากเอาตัวนี้ใส่เยอะเข้าไปก็ทำได้แล้วก็จริงๆแล้วในความหวังของคนไทยนะครับผมยังคิดว่าตอนนี้ถ้าเรามีใบยาอยู่ซึ่งสามารถผลิตได้เป็นสิบ
ฮะ อือหือ
สิบล้านโดสไปตรงนี้เอง อาจจะไม่ต้องฉีดเข้าชั้นผิวหนังก็ได้ฉีดแบบธรรมดาก็ได้
ครับผม
นะครับผมว่านี่คือ ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยเป็นของคนไทยหมด